นี้เนี่ยยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 5,300 ศพนะคะคุณผู้ชมดูความเสียหายอันนี้คือเป็นพายุใหญ่เลยแล้วเสียชีวิต 5,300 สูญหายอีกกว่า 10,000 รายแล้วเขาประเมินกันนะคะสภาพที่ลิเบียเจอตอนนี้ในยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะไปถึง 20,000 ศพเลยทีเดียว อันนี้คือที่เราให้ดูตรงนี้นะคะก็คือเป็นเมืองเดอร์นาเป็นเมืองท่าริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของลิเบียจะมีเขื่อนอยู่2แห่งอยู่ตรงเทือกเขาทางใต้ปรากฏว่าเขื่อนอันนี้พังราบเลยคุณกายพายุพัดนะคะแล้วฝนตกหนักเขื่อนทั้งสองแตกคือเขื่อนแตกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะน้ำมหาศาลไหลทะลักจากแถบภูเขาไปยังที่ราบชายฝั่งตามรายงานเนี่ยบอกว่ากวาดประชาชนหายไปพร้อมกับกระแสน้ำค่ะคุณผู้ชมก็คือที่สูญหายไปกว่าพันกว่าหมื่นรายเนี่ยก็จากตรงนี้ค่ะนะคะแล้วน้ำก็ยังพัดทำลายสะพานทำลายตึกนะคะบ้านเรือนตามริมแม่น้ำเนี่ยพังทลายไปหมดชาวบ้านด้วยรถยนต์ด้วยไหลลงทะเลหมดนะคะเฉพาะเมืองนี้แห่งเดียวเนี่ยยอดผู้เสียชีวิตกว่า 5,300 คนแล้วคาดว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจจะสูงกว่านี้อีกเท่าตัวเลยนะคะมีผู้สูญหายอีกเป็นหมื่นคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกเขาไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเลวร้ายขนาดนี้เพราะว่าตอนที่ฝนตกเนี่ยมันก็เป็นฝนตกธรรมดาก็เลยยังไม่ได้เตรียมอพยพนะคะแต่พอน้ำซัดมาเนี่ยคือมันไม่ทันแล้วคือฝนตกมาน้ำเยอะน้ำเยอะแล้วเขื่อนแตกคราวนี้น้ำจากเขื่อนมันไหลบ่ามาอย่างรวดเร็วหนีไม่ทันคนที่อยู่ชั้นล่างของอาคารเนี่ยน้ำซัดไปหมดเลยตอนนี้ที่เราเห็นเป็นพื้นที่ประสบภัยก็อยู่ยากอยู่ดีค่ะเพราะว่าน้ำไม่มีไฟไม่มีน้ำมันก็ไม่มีชายหาดตอนนี้นะคะถ้าไปดูเนี่ยมีแต่เสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ข้าวของอะไรต่างๆที่ถูกกระแสน้ำซัดมาถนนในเมืองก็ใช้การไม่ได้เพราะเต็มไปด้วยโคลนกู้ภัยก็ยาก คือภาพนี่น่าสงสารมากจริงลิเบียเจอหนักมากจริงนะคะเขื่อนแตก2เขื่อนใหญ่นะคะตอนนี้ต้องขอความช่วยเหลือนะคะก็มีนานาชาติมาช่วยทั้งอียิปต์ตูนิเซียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตุรกีกาตาร์ก็ต้องทำแบบรวดเร็วด้วยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นอย่างเงี้ยถ้าเกิดปล่อยไว้นานๆเดี๋ยวโรคระบาดก็ตามมาอีกนะคะ